นางหุ่นดีมาก คนโก้หล่อขนาดนางบอกนางอ้วนขึ้นนะเนี่ย ทุกคนนางบอกนางอ้วนขึ้นตั้งแต่นางเอ่อไปเกาหลีเนาะ อืมนางอ้วนนางกลับมานางบอกนางอ้วนจ้านี่อ้วนแล้วหรอ เขาหล่อมากถ้านั้นโดนตัวจริงนางยิ่งหล่อตัวเล็ก ตัวเล็ก ไม่ได้ไม่ได้ตัวใหญ่ไม่ได้แบบว่าเหมือนใน กล้องเหมือนอะไรเลยนะ อืมพ่อหนุ่มเอวหวาน ใดๆวันนี้เราก็เชียร์ทั้งไปไปโอดิโอทุกคนไปดูน้องได้น้องแข่งรถแล้วนะคะ แต่น้อง น่าจะเป็นลงคนสุดท้ายไหม วันนี้น้องปายแข่งรถน้องนุกก็มีเตะฟุตบอลแล้วก็มีเอ่อคอนเสิร์ตตอนเย็นเนาะก็ไปเชียร์น้องได้ของน้องนุกก็ไปดูที่เพจได้ค่ะเพจน้องจะไลฟ์ให้ดูน้องเตะฟุตบอลแล้วน้องปายก็โตโยต้าเนาะไปดูได้ น่าจะโตโยต้านะถ้าบุ๋มจำไม่ผิดนะคะหรือไปหาดูได้เออนั่นแหละไปให้กำลังใจทั้งสองแสบไม่รู้จะเชียร์ใครดี อยากไลฟ์นะวันนี้หรือเราจะไลฟ์กันทุกคนสักประมาณสี่ห้าโมงนะถ้าบุ๋มไลฟ์นะทุกคน
โอ้ยน้องเมียมึงตายเลยวะเนี่ย
ว้าวอุปกรณ์มันเยอะอุปกรณ์มันเยอะ โอ้โหพี่ยักษ์มาตั้งเรามารักกันรักกันในยางห้างพี่บาลงเจ้าตูปูตูเรื่องของโอเคโอเค
โซโล่หวานหวานเอวหวานหวานมา เอวหวานหวานมาไม่โยนไม่โยนนำเชียร์เลยนำเชียร์เลย เชิญไอ้ยิงเจ้ายิง
น้อยยาวเด็กกันยิ่งยาวนานมายิ่งร้อยมาแทงรักกันใจเลยกับฉัน
เจอกับฉัน
ดอกยาวไม่มีก็มีก็สุยาวให้ดอกวักพี่เหมือนกัน
ยิงเจ้ายิงร้อยเอาเด็กกันยิงเจ้านานๆมันยิงร้อยมาแทบแล้วก็ใช้ได้เลยทุกวันเงาดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ยเอายิงเจ้ายิง
ร้อยยาวเด็กกันยิ่งยาวนานๆมายิ่งร้อยมาแทงรักกันใจหัวใจกับฉัน
หัวใจกับฉัน
ดอกเดาเคยมีก็พี่ก็จะเดาให้ดอกรักพี่เหมือนกัน
ยิงเจ้ายิงร้อยเอาเด็กกันยิงเจ้านานๆมันยิงร้อยมาแทบแล้วก็ใช้ได้เลยทุกวันเงาดวงใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ย เดียวด้วย
พี่มาตั้งเรามารักกันรักกันที่ยาห้างพี่บ่าวลงเจ้ากูกูกู มาตั้งเรามารักกันรักกันที่ยาห้าง ลงเจ้ากูกู
กูเรื่องของรถโอเค ลงใต้สักหน่อยพี่น้องพาพี่น้องร้อยเอ็ดลงใต้มา เลือกก็ลืมพี่ก็ลืมโนรามาเจอสาวโนราสาวโนราเลยจอยอยู่ดงสายเดียวก็เกี่ยวเอวลอยจึงให้คนคอยนั่งแต่คอยน้ำตาคลอ
พี่ไม่จำพี่ไม่จำสัญญาบอกไม่นานลบมาถึงเวลาสู้คออยู่ในเมืองใหญ่ห้าเงินมาให้พอดูเมืองสตอใหญ่น้องสัญญา
นุ่มตายเขาว่าใจแข็งหัวใจเคยแข็งเหมือนดังหินผาวันนี้ใจกลับมาเจ้าสาวโนราทิ้งสาวโนราให้น้ำตาตกใน
เจ็บหัวใจเจ็บหัวใจอย่างแรงเมื่อพี่มาเปลี่ยนแปลงเสียแรงที่ไว้ใจยิ่งคิดยิ่งเศร้าดังก็เท่าเดียวได้เศร้าโนราปากตายต้องพายเศร้าโนรา
นุ่มตายเขาว่าใจแข็งหัวใจเคยแก่งเหมือนดังหินเพลิงวันนี้ใจกลดมาเจอสาวโนรายิ่งสาวโนราให้น้ำตาตกใน
มันเจ็บหัวใจเจ็บหัวใจอย่างแรงเมื่อพี่มาเปลี่ยนแปลงเสียแรงที่ไว้ใจยิ่งคิดยิ่งเศร้าดังก็เท่าเดียวได้เศร้าโนราปากตายต้องพายเศร้าโนรา
อยู่ใส่ปีใส่ปีปี
ไปหาไปหาไปหา
อีปีใส่ปี
ไปหาไปหาไปหา
อีปีอยู่ไหนอีปีอยู่ไหน ก็สิไปหาบนปูอยู่บ้านผู้ไฟเอามาบนให้อายได้กินน้ำกันละปนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเรื่อยจ้ามาซอยปีเน่ ปูนี่บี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 เจ็บหลายปูนี่บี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายที่ขาดใจตายย้อนมาปูนี่ปีปูนี่บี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 เจ็บหลายปูนี่บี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 เกือบตายมาเอาอีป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 ีแน่อายที่ขาดใจตายย้อนมาปูนี่ปี อีปีอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีปีเต็มที่เลย
รักรักรักจะอยากมีรักแบบใหม่
อ่ะจ้าจ้า
ไวไวไวจะต้องไม่กลัวใบสั่น รักแบบสิ่งวิ่งเร็วเสียงดังแสงปังปังให้เหมือนเรานั่งรถซิ่ง
วิ่ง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 เร็ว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 
คิดคิดคิดจะอยากจะคิดเหนื่อยนายต้องอายอายอายเพราะฉันไม่ได้ตามสั่งรักแบบสิ่งต้องวิ่งเร็วเสียงดังแสงปังปังให้เหมือนเรานั่งรถซิ่งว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 ิ่งเร็ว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 
เชิญเชิญเชิญ
โคมโคมโคมจะเป็นโคมจดจ่อรอรอรอว่าจะกันตกตามสั่ง รักแบบสิ่งต้องเร็วเร็วเสียงดังแสงปังปังให้เหมือนเรานั่งรถซิ่ง
แลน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 เร็ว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 แลนภาษาบ้านเขาต้องแลนดิแลนแลนแลน
รักรักรักจะอยากจะรักแบบแดงต้องแรงแรงแรงแล้วต้องไม่กลัวไปสั่น รักแบบสิ่งต้องวิ่งเร็วเสียงดังแสงปังปังให้เหมือนเรานั่งรถซิ่ง
แลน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 เฮ้ยแลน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  วัยรุ่นลำโพงซ้ายก็ไม่ยอมใคร หน้าเวทีทางซ้ายไม่ยอมใครข้างหลังไม่ยอมใคร เพลงเพลงนี้สำหรับคนที่รู้สึกว่า
ยังไง
ไม่ชอบเหลือเกินในบ้านข้างบ้านที่ชอบพูดเรื่องคนอื่นแต่เรื่องตัวเองไม่เห็นจะพูดเลยอ่ะ สาวๆจ๋า
จ้า
เอา let's go ไอ้โยกใจซอยเย เรื่องของชาวบ้านไปสาระแน่เรื่องของตัวเองเก่งเหลือเกินแบบประเสริฐเธอแต่นี่มันชีวิตกูเดียวกูเดินเองไม่มีใครดีเท่ามึงในโลกใบนี้แม่คนดี แม่ชีมาเกิด อีลูกช่างสอดทำไมชอบสอดทำไมชอบสอดเรื่องตัวเองยังเอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอด อีลูกช่างแส่ทำไมชอบแส่ทำไมชอบแส่ทำไมชอบแส่ อย่าใส่ใจเรื่องสารแน่อย่าไปแก่ปากนกปากกาอย่าไปสนกับคนนินทาเสียเวลาทำมาหากินอย่าใส่ใจพวกสารแน่อย่าไปแก่ปากนกปากกาอย่าไปสนกับคนนินทาเสียเวลา มงคล
เสือก